สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้อง เลี้ยงงัวพี่น้อง เลี้ยงงัวคือเก่าเนาะคลิปที่สอง เลี้ยงงัวบ่าวแพงก็สิลงไปงมหอยในหนองเลยพี่น้องหาอยู่หากินไปนำ เดี๋ยวพาพี่น้องไปงมหอย น้องบ่าวแพงเองพี่น้อง เลี้ยงงัวไปนำแล้วก็หากินไปนำ งมหอยไปสู่สาวแพงปลาเมาอ่อมกันนะ หอยหลายพี่น้องเอ้ยน้องบ่าวแพงนี่ จับเอารถพี่น้องนี่ จะหน่อยมันก็เข่ากลับ นี่พี่น้อง หอยหอยหอย หอยจูบพี่น้องหอยจูบ โอ้ ตามผังพี่น้องเอ้ย โอ้ นอนกูจูกูจูดอยู่ เหยียบหน่วยใหญ่พี่น้อง เหยียบหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ๆนี่ออมแสบพี่น้องเลย แคมพังพี่น้อง น้ำขุดแล้ว บ่เห็นแล้วบัดนี้ หาเบิ่งพี่น้อง มักมาจับโอ้ยพี่น้อง ลาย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  จับกำหำอยู่พี่น้องค่อยค่อยค่อย เอาขึ้นมานี่สิลงลงมาแล้ว ลงมาแล้วพี่น้อง นี่ โอ้พี่น้อง มันบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ หอยยังหน่อยอยู่ งัวหลักกินข้าวแล้วบ่จัก ยังยังพี่น้อง หาอยู่หากินก่อนพี่น้องมื้อนี้ ตามใหม่เด้พี่น้องตะเก่า จับตามใหม่นี่นี่ หอยน้องนี่หลายพี่น้องเอ้ย หามึงก่อน น้ำเลิกบ่แนมบ่เห็น แนมเห็นแต่ตัวน้ำตื้นพี่น้อง เอ้ยหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแหละ เย็นอากาศเย็น ตัวน้ำเลิกบ่เห็นมันพี่น้อง นี่หาเห็นแต่ตามน้ำตื้นนี่ นี่ นี่ สิได้หลายส่ำใดพี่น้องเบิ่งเด้อ ลุ้นชมไปนำกัน อุ้ยโถ่ โปรดอยู่ผู้พี่น้องบักใหญ่เลยตัวนี้ หน่วยนี้ เดี๋ยวงัวกินข้าวกับปานนั่นพี่น้องเอ้ย งัวกับงัวขี้ดื้อ บ่คืองัวชาวบ้านเขาพี่น้องงัวบ่แพง โอ้ดูพี่น้องตัวน้อยใหญ่ๆ นี่ นี่พี่น้องน้อยใหญ่ หอมแซ่บ เดี๋ยวเอาตามผังพี่น้องเลย นี่ คอยหาไป อืม ถ้าบอกร้ายแล้วก็เกาะกันอยู่พี่น้องเอ้ย หอยก็ได้ นี่ งัวหลักกินข้าวบ่จักพี่น้อง อ๋อตัวพี่น้องพี่ กุจูกุจูดอยู่ ตามไม่ต้องพี่น้องพี่ หอย งัวกินข้าวแล้วพี่น้อง งัวกินข้าวแล้ว เผลอแป๊บเดียว โอ้ หากินกับบ่เป็นหากินเลยพี่น้องเอ้ย มาโต เบิดไปหลายเติบ กินกินข้าวมาออกห่วงแล้ว โอ้ โพดโพ กินแล้วกันอย่างนี้งุบงิบงุบงิบพี่น้องเลย ไหลมากินน้ำต่อพี่น้องสิหางมหอยต่อ โอ้ยบ่ม่วนหาหยังกับพี่น้อง เสาะน้ำงัว เที่ยวลงกินแต่เขา นี่พี่น้อง หอยหอย จูบจูดอยู่ อืม หอยมีแต่หอยจูบพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเลยได้พี่น้อง งัวกับโบอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างลวดเลียดลวดเลียดหากินแต่เขา โอ้หอยโข่งพี่น้องนี่ หอยโข่ง อืม จับเป็นกลุ่มกลุ่มเลยพี่น้อง อยู่เป็นหมู่พี่น้องหอยกันเลย หาได้แต่น้ำตื้นนะ น้ำลึกแนมบ่เห็นพี่น้อง ได้เติบเลยพี่น้อง แป๊บเดียวหนึ่งเนาะ แป๊บเดียวหนึ่ง ตามคอนนี่พี่น้องนี่ นี่จับอยู่ตามคอนนี่ พี่ อย่างแห้งกับบ่ได้พี่น้องน้ำขุ่นแล้วบ่เห็นหรอก ปลาบ่อนสนั่น งมไปเรื่อยๆพี่น้อง หอย หอยจูบไปอ่อม ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เพียงยังงมต่ออยู่ หอยหลายพี่น้องน้องนี่นะ เบิ่งพี่น้อง เต็มกำอีกแล้ว บ้านถั่วน้องสับพี่น้องสีเครื่องคู่เลย บ้านถั่วน้องสับ ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ เลี้ยงงัวงมหอย ถึงอยากแล่นไหลงัว ถึงอยากงมหอยพี่น้อง งัวกะ อืม เนาะ หน่วยใหญ่ๆ พี่พี่ ปลาตัว ลายพี่น้องลาย พี่ เหยียบหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง นี่ นี่ ปวดหอย ฝั่งนั้นมันได้ไปพี่น้องฝั่งนั้นแห้งสิหลายทางคอนใหม่ มีคอนใหม่มันสิจับตามคอนใหม่ ว้าวลูกใหญ่ ขังไว้จักสองมื้อแล้วก็เอาไปออม อู้กบ กบโดดน้ำแล้วพี่น้องตุ่ม มันสิเข้าไปอยู่ตาม หัวใหม่ พี่ หอย หลายหลายพี่น้องหลาย ตามใหม่พี่น้อง สิเครื่องคุแล้วพี่น้อง หลายคัก ใส่น้ำก่อน เดี๋ยวสิขามไปเบิ่งพังนะพี่น้อง เปียกเบิดแล้วพอแพงกันได้ อุ้ย เย็นพี่น้องเย็น โคตรโคตรเลยพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว โอ้ตะปูตะปูอยู่พี่น้องโอ้ยน้ำสิขุ่นก่อนแหละ บ่าวแพงยางมาแห้งโพด ผู้หอย ค่อยๆเก็บพี่น้องค่อยๆเก็บ น้ำสิขุ่นก่อน นี่ อืม เนาะ ตะปูตะปอดอยู่หอยจูบนี่ แน่บ่ถือซ้ำ อ๋อโถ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 พี่น้อง พี่พี่แห่งกระลายบาดนี่ เบิ้ง พี่มืดแน่แน่พี่น้องแดดส่องลงมาบ่ถือ มันอยู่ในห่มไม้ แนมบ่เห็นเนาะแต่บ่แพงแนมเห็น ไปเรื่อยๆ โอ้ ลมวอยๆพี่น้องเอ้ย หอยจุบ งมขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้องพ่อเลยเนาะ เครื่องขุแล้ว เครื่องขุแล้วพี่น้องพ่อออมแล้ว ตัวหอยจูบล้วนๆพี่น้อง พยากออมหอยมาเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุคน มาหอดนี่บ่แพงกันสิขอจบคลิปสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ หอยก็ได้หลายเนาะเลี้ยงงัวงมหอย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงในเด้อพี่น้องเด้อฝาก กดติดตามแล้วกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแพงเนี่ยเป็นกำลังใจ โอ้ยลิ้นข้างพี่เนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเนาะอย่างไรก็ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านและก็ทุกคนเนาะที่เขามาให้กำลังใจและเขามาชมคลิปบ่าวแพงสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง